ศูนย์รวมความอร่อย FOODPATIO MEGA BANGNA เขารวมร้านเด็ดร้านดังมาไว้ที่นี่แล้ว
ค่ะ
มีร้านอะไรบ้างฝ้ายพาทัวร์ค่ะ ร้านแรกไก่ทอดกุ๊กขี้เมา กับเมนูวิงต้มยำบอกเลยว่าเด็ดมากค่ะกรอบกรอบนะคะ
ไก่เขากรอบ
ถึงเครื่องนี่บะหมี่ผัดสไตล์ฮ่องกงจากเชียงกาลีล่า
และ
เส้นข้าวเหนียวนุ่มหนุบมากเลยนะคะ และนี่เป็นเป็ดย่างค่ะราดไปเลยค่ะช่ำๆความอร่อยระดับภัตตาคารจริง ๆ ด้วย ต่อด้วยข้าวขาหมูและไข่จากร้านขาหมูเส้นหลุย และผัดไทยกุ้งกรอบมหานครนะคะ จากผัดไทยรสชาค่ะบอกเลยว่าอื้อหือหอมอร่อยสุดๆเส้นหมี่เนื้อวัวจากร้านหมิงหยวนค่ะใครที่ชอบอาหารจีนแนะนำเลยนะ
ค่ะ เลย หยวน ค่ะ
และนี่ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาของนายสวัยไปถึงมหาชัยก็ได้กินลูกชิ้นปลาอร่อย
และ ลูก ไม่ต้อง เมนู
ของโปรดท่านประธานของร้านเตี๋ยวเรือท่านประธาน
ค่ะ
วัตถุดิบเขาพรีเมียมมากนะทุกคนบะหมี่ในตำนานข้าวแห่งขุมทรัพย์ร้าน
และ ข้าว จาก
KuaiLe ค่ะโอ้โหร้านนี้ฝ้ายชอบมาก
โอ้
หมูแดงมันฉ่ำสุดๆเลยค่ะข้าวมันไก่บิ๊กเจี๊ยบจากร้านบิ๊กเจี๊ยบไก่เขาแน่นหนังเขานุ่มมากเลยนะคะ
ชุด เนื้อ
แล้วก็มีกวางตุ้งให้แบบนี้ด้วยค่ะ
กวาง
อร่อยมากหน้าเนื้อวากิวย่างไข่ดองโชยุจากร้านเอนโจและสปาเกตตี้เนื้อย่างพริกไทยดำจากร้านลูกาเพจชุดน่องสะโพกข้าวเหนียวหนึ่งส้มตำจากธีรชัยไก่ย่าง
ข้าว อิ ค่ะ
ความแซ่บที่แบบแซ่บมากแซ่บลืมที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วจำร้านไม่ได้กด
ใคร
save ไปเลยค่ะ มันต้องลองค่ะ มันต้องกินความอร่อยยังไม่หมดนะคะ
ความ
ไปต่อกันที่ SO!COFF ร้านกาแฟของเซ็นทรัลกับเมนูกาแฟลาเต้ค่ะยามบ่ายแบบนี้นะคะ
ค่ะ
มันดีต่อใจมากๆเลยค่ะ และนี่น้ำองุ่นเคียวโฮค่ะ
ค่ะ
มันสดชื่นต่อด้วยแตงโมสกัดเย็นนะคะชื่นใจจริงๆเลยค่ะ
โอ้
ความอร่อยแบบนี้หาได้ที่
ค่ะ
FOODPATIO MEGA BANGNA